ขณะเดียวกันครับผู้ชมครับวันนี้ผู้คนในแวดวงวงการบันเทิงวงการเพลงหลายท่านตกใจกับการจากไปของอาต้อยเศรษฐาหนึ่งในนั้นคือซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลเนี่ยนะครับพี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์วันนี้พี่เบิร์ดเองเนี่ยก็เห็นบอกว่าได้มีการลงรูปภาพเข้าใจว่านี่คือรายการ
ครับ
People Tonight ของช่องเก้าเขานะครับในสมัยอดีตเลยและเป็นภาพที่พี่เบิร์ดกำลังนั่งให้สัมภาษณ์กับอาต้อย พี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์บอกว่าพี่ต้อยเป็นบุคคลตัวอย่างของเบิร์ดในการทำงานความเป็นสุภาพบุรุษความอ่อนโยนความเป็นมืออาชีพที่ผสมกันเป็นอย่างดีทั้งความอบอุ่นและสัมผัสได้ของพี่ต้อยเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานในวงการบันเทิงเสมอมาเบิร์ดขอกราบพี่ต้อยกราบลาพี่ด้วยความเคารพและอาลัยยิ่งครับ และนี่ก็คือภาพเก่าๆในอดีตเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันกับวันนี้คุณนพจรสหลายท่านมากคุณนกสินจัยก็เช่นเดียวกันได้มีการลงข้อความเอาไว้
ครับ คือวันนี้เนี่ยนะฮะเหล่าศิลปินคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะครับลงข้อความโพสต์เอาไว้ไม่ว่าจะเป็น Instragram Twitter หรือ Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับดูอย่างคุณนกสินจัยเนี่ยนะฮะโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับเขียนเอาไว้บอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของอาต้อยเศรษฐาและครอบครัวนะครับอาธรรมรัตน์ด้วยความเคารพรักนะครับ
นี่ครับ
นอกจากนี้ยังมีไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนอื่นๆนะโดยเฉพาะคนในวงการเพลงเช่นโจอี้บอยนะครับหรือแม่เม้าสุดาชื่นบานดูนะนี่คือโพสต์ของโจอี้บอยนะครับที่บอกว่าหนังเรื่องนี้ผมเขียนขึ้นมาแล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากคุณอาก็คือหมายถึงคุณอาต้อยเนี่ยนะครับจากคำพูดคำพูดหนึ่งของพ่อแม่ผมเวลาเขาเล่าให้ฟังถึงสมัยที่เขาเป็นวัยรุ่นจัดงานปาร์ตี้จะมีวงสตริงคอมโบต้อยเศรษฐาและ The Impossible มาเล่นดนตรีด้วยนะฉันชื่นชอบมาก
อ
จากคืวามประทับใจของแฟนคลับตั้งแต่พ่อแม่เนี่ยนะจนมาสู่จินตนาการของคุณโจอี้บอยแล้วก็นำมาสู่เรื่องของการเขียนบทเพลงเขียนหนังขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ม นี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือเรื่องเก่าๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเห็นบอกว่าเป็นฉากหนึ่งที่คุณโจอี้บอยเข้าร่วมกับอาต้อยแล้วรู้สึกว่ามีความประทับใจแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยชื่นชอบมาก่อนด้วยและนี่ก็คืออีกหนึ่งท่านหรือแม้แต่ทางแม่เม้าสุดาชื่นบานก็แน่นอนวันนี้แม่เม้าสุดาชื่นบานก็บอกว่าเพิ่งจะรับข่าวเศร้าเมื่อกี้นะคะใจหายจริงๆกับข่าวของต้อยนี่แหละครับ
ครับ
ส่วนวันนี้คุณนกจริยา ดารานักแสดงและผู้กำกับละครชื่อดังคุณนกจริยาแอมโฟเน่ก็บอกว่ากราบลาพี่ต้อยเศรษฐาศิระฉายาด้วยความรักเคารพและอาลัยอย่างยิ่งค่ะขอแสดงความเสียใจอย่างที่สุดต่อครอบครัวของอาค่ะทุกๆผลงานยังตราตรึงอยู่ในใจตลอดไปหรือแม้แต่คุณตั๊ก มยุราก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับคุณตั๊ก มยุราบอกว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวศิระฉายา ตั๊กและคุณหนุ่ยก็คือสามีจะคิดถึงพี่ชายที่น่ารักของเราคนนี้ตลอดไป
ครับ
นี่ครับไล่เลียงถัดมาเลยคุณตุ๊กดวงตาก็เช่นเดียวกัน
ครับคุณตุ๊กดวงตาเนี่ยโพสต์เอาไว้นะบอกว่ากราบลาพี่ต้อยพี่ชายที่แสนดีของน้องๆด้วยรักและเคารพหลับให้สบายมุ่งสู่สุคติภูมินะจ๊ะพี่
นี่
นอกจากนี้ยังมีดาราศิลปินรุ่นใหม่ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างคุณเกรทวรินทร์เนี่ยก็โพสต์เอาไว้ขอกราบลาอาต้อยตรงนี้ครับเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับอาอาน่ารักแล้วก็ใจดีกับผมมากๆเลยผมติดตามข่าวเรื่องสุขภาพอาต้อยมาตลอดใจหายทุกครั้งที่ได้ยินข่าวหลับให้สบายนะครับอากราบลาด้วยความเคารพรักครับ
คุณป๋อ
นี่นะฮะ
ณัฐวุฒิพระเอกอีกท่านหนึ่งก็ลงเรื่องราวภาพของอาต้อยเอาไว้แล้วก็บอกว่าผมชอบมากเลยตอนอาต้อยเป็นพิธีกรรายการ Academy Fantasia หลายท่านน่าจะรู้รายการนี้สมัยก่อนดังมากนะฮะแล้วก็สร้างศิลปินมากมายทางด้านคุณป๋อเองก็ลงเรื่องราวเอาไว้บอกว่าสุขุมนุ่มตลกสนุกสนานคมคายร้องเพลงเพราะมีจังหวะดราม่าซาบซึ้งประทับใจผมแอบหลงไหลในการทำหน้าที่พิธีกรของอาต้อยมากๆครบรสครบทุกความรู้สึกอิ่มเอมในการชมประทับใจทุกครั้งที่นึกถึงกราบลาอาต้อยครับและเอาจริงคุณผู้ชมฮะหนึ่งในนั้นนักร้องนักแสดงแม้กระทั่งอ๊อฟศุภณัฐคนนี้ก็เป็นแชมป์
ครับ
เอ เอฟ สอง เหมือนกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางด้านคุณอ๊อฟศุภณัฐ พูดคุยถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าตอนที่ประกวดในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยย้อนหลังกลับไปคุณผู้ชมฮะสิบหกปีที่ผ่านมายังจำอาต้อยได้เป็นอย่างดีตอนนั้นเนี่ยทางด้านของอ๊อฟศุภณัฐเองเนี่ยอายุแค่สิบแปดปีมาจากต่างจังหวัดแล้วก็บอกด้วยเนี่ยนะครับว่าเวลาขึ้นเวทีเนี่ยแล้วเจอกับอาต้อยจะรู้สึกได้เลยว่านี่คือความผูกพันอาต้อยเนี่ยจะดูแลเอ็นดูเนี่ยนะฮะทางด้านผมเนี่ยเป็นอย่างยิ่ง ที่สำคัญทางด้านอ๊อฟเองก็ยังบอกด้วยว่าอาต้อยเก่งมากเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยจะมีทั้งบทบาทหลายด้านที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือแม้แต่การออกบทเพลงมาหนุ่มอ๊อฟยังบอกด้วยนะครับว่ารู้สึกใจหายทุกวันนี้ติดตามข่าวของอาต้อยมาโดยตลอดก็ไม่นึกว่าจะเกิดข่าวร้ายในวันนี้นี่แหละฮะลองฟังเสียงอ๊อฟศุภณัฐดูหน่อยฮะนี่เป็นแชมป์ เอ เอฟ เหมือนกันนะฮะ
พอเรามาเจออาต้อยบนเวทีอะครับออฟจะรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยแหละคือความแบบรู้สึกผูกพันเขาดูเอ็นดูออฟมากดูหวังดีคือตั้งแต่ week แรกจนถึง week สิบสองอะผมอยากให้ถึงวันเสาร์เร็วๆเพื่อที่จะมาเจออาต้อยเพราะว่าอาต้อยจะดูเป็นคนอบอุ่นมากจนออกจากบ้านมาก็คิดถึงอาต้อยอยู่ตลอดนะฮะอาต้อยเนี่ยเป็นคนที่เก่งทุกมิติของวงการบันเทิงนะครับเพราะว่าในการทำละครทำหนังหรือแม้แต่การออกอัลบั้มทำเพลงอาต้อยทำได้ดีมากในทุกๆบทบาทครับคือรู้สึกใจหายมากเลยก็อยากจะให้กำลังใจครอบครัว เอ่อศิระฉายาทุกๆคนนะครับนะครับก็ ขอให้ ขอให้คิดว่าคุณพ่อไปสบายแล้ว ไม่ใช่แค่คุณพ่อของครอบครัวศิลฉายาหรอกเป็นเป็นพ่อของ เอ เอฟ ทุกคนครับ
คือถือว่าตอนนั้นสมัยของคุณอ๊อฟก็ดังมากนะครับคุณผู้ชมฮะผมจำไม่ผิดรู้สึกเขาเรียกอะไรนะกระรอกน้อยแล้วอาต้อยเองเนี่ยก็เป็นพิธีกรมาอย่างยาวนาน
ครับ ครับ
ล่าสุดวันนี้คุณอ๊อฟร้องเพลงให้ด้วยใช่ไหม
ครับเพราะว่าคุณคุณออฟเนี่ยบอกว่าตอนที่ตัวเองฝึกร้องเพลงก็ฝึกร้องเพลงเหมือนเคยนะฮะของอาต้อยแล้วคุณออฟก็คือพยายามจะเอาอารมณ์เอาความรู้สึกเข้าไปเป็นตัวอาต้อยเพื่อที่จะร้องออกมาถ่ายทอดออกมาให้มันเหมือนกับเจ้าตัวแล้ววันนี้ก็ได้ร้องบทเพลงนี้ออกมาด้วย
อืม
ก็เพราะว่าเธอน่ารัก ทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะวันนี้มีอีกหนึ่งท่านนะครับตอนที่อมรินทร์ทีวีได้พูดคุยด้วยพี่ชมพูฟรุตตี้สุทธิพงศ์วัฒนาจังพอรำลึกถึงอาต้อยวันนี้เกือบจะร้องไห้เลยนี่แหละครับคุณชมพูเองวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทางอมรินทร์ทีวีเห็นบอกว่าพอทราบข่าวการจากไปของอาต้อยในฐานะน้องชายคนสนิทคุณชมพูบอกเลยว่าทราบข่าวช่วงสายๆวันนี้ คือทำใจเอาไว้แล้วช่วงหนึ่งแต่ก็อดใจหายไม่ได้ทราบอาการของอาต้อยตั้งแต่ก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งปอดคือเรื่องของต่อมลูกหมากก็เดินทางไปเยี่ยมหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนก็มาเจอว่าเป็นมะเร็งปอดโดยเจ้าตัวเองเนี่ยได้ร่วมงานเนี่ยนะครับกับอาต้อยบ่อยมาก อันนี้ที่เพิ่งทราบเห็นบอกตอนอาต้อยป่วยหนักๆเนี่ยนะฮะเคยถึงขนาดว่าไอเป็นเลือดแล้วก็ไปรักษาด้วยการให้คีโมที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ที่สำคัญก็คือคุณชมพูยังบอกด้วยนะครับว่าอาการของอาต้อยได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นตัวเองก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเห็นบอกว่าช่วงวันที่สิบสามพฤศจิกายนปีที่แล้วเองเนี่ยนะครับตอนไปเจออาต้อยเนี่ยอาการดีมากร่างกายดูมีน้ำมีนวลมีแนวโน้มที่ร่างกายจะแข็งแรงคุณหมอเนี่ยยังบอกเลยว่าเดี๋ยวจะนัดทำคีโมอีกสองครั้งแต่ระยะหลังเนี่ยอาต้อยแพ้หนักก็คือเรื่องของการทำคีโมทางครอบครัวก็เลยขอหยุดทำการรักษาซึ่งหลังจากนั้นคุณชมพูก็บอกผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปเยี่ยมแต่ได้สอบถามทางด้านของน้องอีฟก็คือลูกสาวอาต้อยเป็นคนขี้เล่นชอบแย่ชอบปล่อยมุกและเป็นคนสุภาพไม่หยาบคายที่สำคัญก็คือโหนี่ผมเพิ่งทราบคุณชมพูบอกว่าติดตามอาต้อยมาตั้งแต่เจ็ดขวบไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสรู้จักและที่สำคัญก็คือเคยไปออกรายการมาตามนัดอาต้อยมีเสน่ห์มากและรายการนี้สมัยก่อนดังเหลือเกินเนี่ยนะคู่กับทางด้านของคุณตุ๊กยานีสุดท้ายวันนี้เจ้าตัวบอกว่า
ครับ
ก่อนที่จะเดินทางมาพูดคุยและให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีคุณผู้ชมสังเกตดวงตาของคุณชมพูฟรุตตี้ไหมฮะ แกร้องไห้ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นชั่วโมงนั่งร้องไห้แล้วก็อยู่ๆน้ำตามันก็ไหลออกมา
อืม
ตอนนั้นน่าเป็นห่วงมากแต่พอกลับมาอยู่บ้านได้สักพักหนึ่งเนี่ยดีขึ้น หลังจากดีขึ้นเนี่ยก็ได้คิวที่ไปคีโมครั้งที่สองแล้วก็ ครั้งที่สองนี่แหละ นะครับสองหรือสามนะครับไม่แน่ใจ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือปรากฏว่าแพ้จน หมอต้องหยุด อย่างที่เป็นข่าวอย่างที่ทราบกันอยู่นะครับ นับถอยหลัง เพราะว่าถ้าไม่คีโมก็คือ หยุดการรักษานะครับตรงนั้นน่ะ ใจหายละ เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไม เวลาเราเห็น คนที่ เขาร้องไห้แบบจะเป็นจะตาย เมื่อศิลปินของเขาจากไปเหมือนพี่ออสจากไปอย่างเงี้ยพี่เห็นแฟนคลับของเขาแบบโอ้โห วันนี้พี่บอกเออเข้าใจละ มันคือความรู้สึกที่เราจะไม่ได้เจอเขาอีก และมัน มันไม่มีวันแก้ไขได้
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิระฉายาด้วยนะครับ